สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลานะคะ
เออคุณปอพวก
วันนี้ <laughs> ถ่ายจากกล้องหน้านะคะ เรากำลังพากันเดิน ไปหาที่ถ่ายคลิปนะคะ
นี่จะไปเจียงนี่นี่ละนี่ละ
<laughs> ด้านหลังก็กำลังปรึกษากันอยู่นะคะว่า เราจะไปถ่ายตรงไหนนะคะ
อย่างนี้ที่ข้ามเพื่อก็
เพื่อจะไม่ให้
เดี๋ยวบางครับที่
มุมมันซ้ำกันนะคะ
น่าจะบนตรงอ่ะ แล้วตกที่ต้องข้ามอีกตรง
นี่ค่ะ
ไปเนี่ยจาบนแนวบนในย่องกับพื้นนี่
อ้วน
นะกระโดด
บุญเหลือของเรานะคะ
บนคนเดิน
แม่วงเดือนควานไม้ควานสอนนะคะนู่น
ก็
เป็น
ชีโบชีเบกันอยู่ว่าจะไปทางไหนดีนะคะ นี่เราก็เดินมาไกลพอสมควรนะคะเนี่ย <laughs> ดูแดดนะคะแดดก็ร้อนนะคะวันนี้ ถ้าใช้กล้องหลังถ่ายมันจะ
นี่
<laughs> มันไม่ถนัดค่ะต้องใช้กล้องหน้าอย่างนี้นะคะเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคะนี่ค่ะ
ไปกับ
บรรยากาศ
เมื่อเกล็
การเดินมาทำงานของเราหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ
ว่าได
เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะอีกฟากหนึ่งนะคะ
้ไง ว่าน่ะ เนื้อ น่ะไอ้จ่ามา ไปกินฝัง
คุณแม่วงเดือน อันนี้สระแดงอันนี้อีกทางฝั่งหนึ่งนะคะไม่ใช่ฝั่งที่คุณแม่กับอ้วนว่ายหนีควานนะคะ
จอง
<laughs> เดินค่ะ เราต้องเดินให้เร็วกว่าช้างนะคะไม่งั้นช้างจะชนดากเอาค่ะ
สัตว์เลย
แล้วน้องเกียร์โชเรียนระบบการสั่น
ไปเรื่อยๆค่ะจนกว่า
cái đấy
ควานจะพอใจนะ
biu
จนกว่าจะมีมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะคะมันจะ
ya ya kia
จนกว่าบริเวณนั้นมันจะโอเคมันมีที่ให้ช้างได้กินได้เดินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้องคิดระยะสั้นไม่ใช่ต้องคิดเป็นระยะยาวนะคะไม่ใช่ว่า เราจะถ่ายตรงไหนก็ได้อย่างนี้ไม่ได้นะคะคิดผิดนะคะอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าถ้าตรงไหนที่เราจะถ่ายเราชอบแต่ว่าช้างไม่มีอะไรจะกินให้เขากินระหว่างถ่ายอย่างนี้ก็ไม่เอานะคะไม่โอเคค่ะ
ไอ้จอนสุด
ที่ที่จะถ่ายก็ต้องเป็นมุมที่สวยดูดีด้วยแล้วก็
เดี๋ยวโมเด้อ มือจุดเนี่ย
อะไรคะมีที่ให้เขากินเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราใช้กล้องหลังถ่ายแล้วนะคะ นี่ค่ะอย่างนี้อันนี้เป็น มุมนี้เราไม่เคยมาถ่ายนะคะ ตอนโครงการเรายังไม่เจอโควิดก็เราเคยเดินมาแถวนี้อยู่ค่ะ แต่ก็นานมาแล้วนะคะน่าจะปีหนึ่งได้แล้วมั้งคะที่ไม่เคยมาทางนี้นะคะ ตอนนั้นอ้วนยังไม่ได้แยกกับแม่วงเดือนเลยค่ะ นี่ควานไม้ก็เลยพามาถ่ายทางนี้บ้างนะคะ ให้หามุมแปลกใหม่ค่ะไม่ซ้ำเดิม ไม่ซ้ำๆนะคะ เห็นไหมคะ ปล่อยธรรมชาติเลยค่ะ เวลาทำงานเราก็ต้องปล่อยเขานะคะ ไม่งั้นเราจะไม่มีคลิปส่งทางโครงการนะคะ ใจแลกใจเลยค่ะ ไม่ใช่ใจแลกใจสิ วัดใจเลยค่ะ <laughs> วัดใจกับแม่วงเดือนเลยนะคะ กับบุญเหลือนะคะว่า จะกบฏควานไหม หรือว่าจะให้ความร่วมมือควาน จะสงสารควานไหมอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ผูกโซ่ค่ะ เป็นช้างบ้านนะคะ ถ้าเขาอยากจะไปก็คือไปได้เลย ไปแบบชิลๆสบายเลยค่ะ ไม่งั้นช้างเขาจะไม่ผูกโซ่นะคะ ถ้าช้างไม่หนี ไม่ดื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องผูกโซ่ทุกเชือกนะคะ เพราะเป็นช้างบ้านนะคะ แต่ว่าด้วยโครงการของเรามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปตามหน้างานค่ะ ปล่อยกินปล่อยเดินชิวๆเลยค่ะ อยากเดินไปไหนก็เดินค่ะ วัดใจกันไปเลยนะคะ ดูช่างกล้องของเรา ควานไมค์นะคะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ เป็นทั้งควาน เป็นทั้งช่างภาพ ทั้งอัดวิดีโอนะคะ หน้าที่เยอะมากเลยค่ะ ควานไม้นี่ จ้างร้อยเล่นเป็นล้านนะคะ <laughs> หน้าที่เยอะค่ะ เดินตามไปดูนะคะ เห็ดหอม เห็ดหอมนี่ ขาก็แดงเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่แดงเดี๋ยวจะเข้ากลุ่มกับแม่วงเดือนแล้วก็พายบุญเหลือไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ต้องเป็นทางนู้นช้างแดงทางนี้หมาแดงอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> นี่ทางนี้เราไม่ นี่นะคะ ฝั่งทางขวามือนี่นะคะ เป็นฝั่งที่คุณแม่วงเดือนที่ควานไม้ปล่อยให้คุณแม่เล่นน้ำแล้วก็เตลิดนะคะ นั่นแหละค่ะทางนั้นค่ะ ส่วนทางซ้ายมือนี่ก็คือยังไม่เคยลงนะคะ แต่น่าจะลงไม่ได้ค่ะ เป็นโคลนแฉะนะคะ โคลนน่าจะดูดนะคะ ทางฝั่งที่เราเคยลงนี่มันไม่ดูดแรงเท่าฝั่งที่เราไม่เคยลงอะค่ะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ดูควานไม้นะ ควานสอนได้มาด้วยหรือเปล่าเนี่ย มาเหมือนไม่มาเลยนะคะ ควานสอน หน้าที่ทั้งหมดอยู่ที่ควานไม้หมดเลย น่าสงสารไหมคะ FC งานคือเงิน เงินคืองานนะคะ ช้างก็ต้องดู รูปก็ต้องถ่ายนะคะ เห็นไหมคะแม่วงเดือน อาการเป็นยังไง คือมาแปลกที่อะค่ะ ที่ตรงนี้ไม่เคยมานานแล้วก็ได้กินช้างตัวผู้บ้างอะไรบ้างเงี้ย เขาก็จะแบบประมาณนี้นะคะ หันดากให้เราอีกละ เราไปถ่ายข้างหน้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าควานไม้ก็ถ่ายอยู่ทางนี้นะคะ ลมเย็นสบายนะคะ บรรยากาศน่านอนมากเลยค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใส อ้วนคัน เห็ดหอมครับ ดูควานไหมนะคะ ความสามารถพิเศษนะคะ <laughs> ความสามารถเยอะเหลือเกินนะคะ ปล่อยให้เขารีแลกซ์นะคะ ชิลๆค่ะ สบายๆ ผ่อนคลายไปด้วยนะคะ ทำงานเสร็จก็ต้องไปผูกไว้เหมือนเดิมค่ะ เวลาทำงานก็จะปล่อยอย่างนี้นะคะ ให้เขาได้ผ่อนคลายค่ะ อุ้ย วันหนึ่งนี่ก็เดินนานอยู่นะคะ ก็ปล่อยเป็นชั่วโมงอยู่นะคะ นี่ค่ะ ถ้าช้างไม่เกรงใจควานจริงๆก็จะไปเลยนะคะ เพราะว่า ควานก็ต้องถ่ายวิดีโอไปด้วยไม่ได้เรียกเขาไว้นะคะ
โอ้ย
ก็อย่างที่บอก อะไรค่ะ
นี่มันจะสร้างเรื่องบุญตัวเรือ
วัดใจค่ะ
คือว่าคือเลยจะได้เนาะ
แต่ถ้าได้วิดีโอที่ต้องการก็คือ
โอ้ย
ต้องรีบ
ได้ตังค์
เรียกเขานะคะ พูดกับเขาค่ะ ต้องพูดแบบ เบาๆนะคะ อย่าไปขึ้นเสียงใส่เขาแรงนะคะ ไม่งั้นเตลิดอีกค่ะ คุณแม่วงเดือนเนี่ย เท้ายิ่งไม่ได้มัดโซ่ด้วยนะคะ ไปเร็วชิวเลยค่ะ เรานี่สิจะตามไม่ทันนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ควานก็เก็บภาพเก็บ อะไรไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ อัดวิดีโอ <laughs> ควานไหมค่ะ เดี๋ยว ถ้าวันไหนมีโอกาสไม่รู้ว่าวันไหนนะคะ ช่วงนี้ควานก็ไม่ค่อยว่างนะคะ ควานไหมถ้าวันไหนควานไมค์ว่างเดี๋ยวควานไมค์จะไปเล่นกับอ้วนนะคะ จะได้คลิปน่ารักน่ารักตอนนั้นเหมือนช่วงนั้นนะคะ ที่อ้วนไปผูกไว้กับแม่วงเดือนที่วัดป่านะคะ จะได้ภาพน่ารักได้คลิปน่ารักมาให้ FC ได้ชมกันอีกนะคะ แต่ช่วงนี้ควานไมค์ไม่ว่างเลยค่ะ โอ้ยงานรัดตัวมากเลยค่ะ ไม่มีเวลาไปเล่นกับอ้วนเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างอ้วนก็ไม่ได้เอามาผูกกับแม่วงเดือนนะคะ อ้วนไปผูกไว้ที่โรงช้างของอ้วนเองนะคะ ก็คือช่วงนี้ยังไม่ว่างที่จะไปเล่นกับอ้วนนะคะ มี FC อยากให้ทำคลิปที่ควานไม้สไตล์ควานไม้ที่ไปเล่นกับอ้วนตอนอยู่วัดป่านะคะ ที่ทำท่าน่ารัก อ้วนแสดงความน่ารักออกมาสไตล์แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสควานไม้ว่างเมื่อไหร่ ถ้าควานพร้อม ช้างพร้อมอย่างนี้นะคะ ก็จะไปถ่ายให้ FC ได้ดูกันนะคะ ดูเดินมาแล้ว สวยจังเลย อุ้ย ภาพนี้ สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย ดูควานเหนื่อยละ ชิลจังเลยการทำงานของอ้วนนี่ เหนื่อยไหมครับบุญเหลือ ท่าทางน่าจะเหนื่อยน่าดูเลยนะคะนี่งานหนักมากเลย เดินไปด้วยหากินไปด้วยนะคะ โอ้ยชิลจังเลยอ้วนนี่ ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ช่องพลายบุญเหลือช้างอ้วนร้อยลีลาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้การทำงานวันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ